ครับนี่ส่วนเพิ่มเติมนะครับ คือหลังจากที่ พลาสติกมันลอยออกมาจะลอยตามท่อ ครับเห็นท่อไหมครับ ครับ ลอยตามท่อเสร็จมันจะขึ้น ไหลตามหัวเกลียว ลงถุงตัวนี้ นี่คือเครื่องแยกพลาสติก ส่วนเป็น ส่วนทองแดง ส่วนทองแดง ก็จะไหลมาด้านนี้ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับส่วนทองแดงก็จะไหลมาอย่างนี้ ก็จะมีแม่เหล็กดักเหล็กไว้อีกทีหนึ่ง ทองแดงบดก็จะถูกบดลงมาที่ถุง ถุงก็จะ มีพาเลทรองกันให้น้ำมันไหลลง นี่คือส่วนเพิ่มเติมนะครับ